ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมกับคอม ITX นะครับ ขนาดเล็กพกพาได้นะครับ เปิดใช้งานเรียบร้อย ผมหน้าตาก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ สวัสดีครับพบกับ adpok จัดสเปคคอมกันครับ วันนี้ adpok ก็จะพามา ประกอบคอม ITX นะครับ เป็นคอมที่ใช้เคสตัวคุ้มเลยผมจอห์นโบนะครับ ตัวนี้เป็นเคสที่ adpok ประกอบได้หลายเครื่องแล้วนะครับ เป็นเคสที่แบบใส่บอร์ด ITX ก็ได้ MATX ก็ได้นะผมเป็นเคสที่คุ้มมากเลยนะครับผมเพราะว่าบอร์ด ITX เนี่ยก็แพงเนาะเออ ถ้าเราเลือกเคสที่เป็น ITX อีกมันก็แพงนะครับ แต่เคสตัวเนี้ยหลักพันเท่านั้นนะครับผมใส่ได้ทั้ง ITX แล้วก็ MATX อีกอย่างตัวเคสก็ขนาดเล็กด้วย ถือว่าเป็นเคสที่คุ้มที่สุดณเวลานี้เลยนะครับโอเค ส่วนสเปคคอมวันนี้นะครับก็จะเป็นคอมออฟฟิศคอมเทรดหุ้นนะครับหรือว่าคอมเล่นเกม adpok ก็ประกอบไว้แล้วนะครับในช่องไปดูกันได้นะครับสามารถทำเป็นคอมเล่นเกมได้เป็นเคสมีหูหิ้วนะครับโอเคเรามาดูสเปคคอมกันเลยครับผมตัว CPU นะครับเป็นตัว CPU ยอดนิยมนะครับสำหรับเทรดหุ้นทำงานออฟฟิศสามารถไปต่อได้นะครับผมสามารถอัปเกรดได้ถึง เจ็ดสิบสี่ เลยตัวนี้เป็น เจ็ดสิบสอง นะครับ ไอ ห้า หนึ่งสองสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับนี่ตัวนี้ตัวคุ้มหก core สิบสอง thread เพียงพอต่อการทำงานออฟฟิศเพียงพอต่อการเอาไปเทรดหุ้น เพียงพอต่อการเอาไปเล่นเกมนะครับในงบที่คุ้มค่าที่สุดนะครับต่อมาในส่วนของเมนบอร์ดนะครับตัวนี้ก็ built in Wi-Fi Bluetooth ในตัวมาเลยนะผมตัวนี้ก็เป็นตัวรับ Wi-Fi ตัวรับ Bluetooth นะครับ ตัว Wi-Fi ก็เป็นตัว Wi-Fi หก เลยนะผมรับ Wi-Fi แรงๆนะครับตัวนี้ ใส่แรมได้ สี่ แถวเลยนะผมเผื่อพาเผื่อการอัปเกรดใส่ SSD เอ็ม ดอท ทู ได้ สอง สล็อตเผื่อการอัปเกรดใส่พวกสล็อตการ์ดจอสล็อตการ์ดเสียงสล็อต การ์ด capture อะไรต่างๆ สามารถใส่ได้อีก สาม สล็อตนะครับเป็นบอร์ดที่คุ้มค่ามากๆนะผมมี sink ระบายความร้อนภาคจ่ายไฟนะครับทำให้การจ่ายไฟเนี่ย smooth เสถียรแล้วก็ระบบระบายความร้อนภาคจ่ายไฟเนี่ยเย็นนะครับแล้วก็มีระบายความร้อน เอ็ม ดอท ทู ด้วยผมให้ เอ็ม ดอท ทู เย็นนะครับยืดอายุการใช้งานนะครับนี่ เป็นบอร์ดตัวคุ้มรองรับการปรับไฟ อาร์ จี บี นะครับรองรับการอัปเกรดเป็น เจ็ดสิบสี่ ครับ นี่ตัวคุ้มเลยแล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งก็คุ้มเหมือนกันนะครับเป็น เอ็ม เอส ไอ นะครับอ่าก็มี สอง รุ่นนี้ที่คุ้มณเวลานี้เลย ต่อมาครับในส่วนของแรมก็จะเป็นแรม สิบหก กิกนั่นเองนะผมมาตรฐาน สิบหก กิกบัต สามพันสองร้อย นะครับตัวนี้ อ่ะ ต่อมาในส่วนการติดตั้ง เอ็ม ดอท ทู นะผมเป็นความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับผมอ่านเขียนไว โอเคอันนี้ก็ แกะออกมาจากกล่องแล้วผมเพื่อความรวดเร็วนะ ต่อมาผม power supply เป็นตัว หกร้อย วัตต์นะครับก็เพียงพอต่อการจ่ายไฟ ส่วนการ์ดจอนะครับผมตัวนี้ก็เป็นตัว จี ที เจ็ดสามศูนย์ ดี ดี อาร์ ห้า นะครับเป็นการ์ดจอที่ทำมาเพื่อต่อหน้าจอ แยกโดยเฉพาะเลยนะผมนี่ต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ล้วนสี่ช่องนะครับโดยที่เราไม่ต้องใช้สายแปลงเป็นการ์ดจอยอดนิยมเช่นกันนะครับโอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มประกอบ คอมกันได้เลยครับทุกคน แล้วก็ กด ปุ๊บดึงสลักออกมานะครับแล้วก็ เอา ซี พี ยู ออกมาเลย โอ้ช่วงนี้ร้อนมากทุกคนร้อนเหมือน adpok กันบ้างไหมครับ โอเคแล้วก็วางลงไปเลย สลักดีอ่ะกดปุ๊บอ่ะเรียบร้อยนะครับต่อมาแล้วก็ ติดตั้งแรมกันเลยนะครับต่อเนื่องต่อเนื่อง อืมปึ๊บ แล้วก็ ปึ๊บโอเค ต่อมาเราจะมาติดตั้ง SSD เอ็ม ดอท ทู นะครับเป็นไงรวดเร็วดีไหมครับทุกคนแล้วก็ ขันน็อตยึดออกมา พอเราเอาซิงค์ เอ็ม ดอท ทู ออกมาแล้วนะครับพลิกกลับด้านมันก็จะมี พลาสติก ซิลิโคนอยู่นะครับแล้วก็ แกะออก โอเคแกะยากเหมือนกันนะเอ้า ฟึบโอเค ทีนี้เราก็ เอ็ม ดอท ทู มาใส่ โอเคแล้วก็เรียงรูดีๆนะครับแล้วก็ขันกลับไปที่เดิมได้เลย ปุ๊บ เรียบร้อย ต่อเนื่องกันเลยนะครับตอนนี้เราก็จะติดตั้ง ซิงค์ระบายความร้อน ซี พี ยู นะครับได้แล้วแล้วก็วางเลย เขามีซิลิโคนมาให้แล้วนะครับไม่ต้องถามหานะว่าแอดไม่ใส่ซิลิโคนหรอเขามีมาให้แล้ว โอเคแล้วก็กดลงไปเลย มันดังแป๊กๆ อันนี้ไม่ดัง กดแรงๆโอเคแป๊ก ทีนี้เราก็เช็คนะครับว่าหมุดเนี่ย ตรงสลักทุกอันหรือเปล่า อันนี้ลงนะครับ นี่ลงนี่ลงนี่ลงโอเค ทีนี้เราก็สายไฟเลี้ยงพัดลมตัวนี้นะครับมาเสียบตรง ซี พี ยู fan โอเคก็เป็นอันเสร็จนะครับประกอบ ซี พี ยู แรม เอ็ม ทู ทีนี้เดี๋ยวเราจะเอา เมนบอร์ด ใส่เข้าไปในเคสนะครับโอ้โหเป็นไงรวดเร็วดีไหมครับเดี๋ยวขอเคลียร์โต๊ะก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเคสตัวเนี้ยเราจะใส่ supply ทีหลังนะครับเดี๋ยวเราจะมาประกอบเอาเมนบอร์ดใส่การ์ดจอใส่แล้วก็ supply โปะอีกทีหนึ่ง อ่ะเราจะพามาดู สรุปกันนะครับช่วงที่ป๊อกเอาเมนบอร์ดใส่เข้าไปในเคส ไม่ได้ถ่ายนะเพราะมันค่อนข้าง แคบนะครับก็เลยแบบอ่ะเดี๋ยวค่อยมาสรุปกันอีกทีนะครับก็ ตอนแรกคิดว่าเอ้ยมันจะใส่ได้ไหมวะก็เลยแบบลองเอียงเอียงซ้ายเอียงขวาเอียงซ้ายเอียงขวาเอียงปุ๊บมันก็ลงไปได้นะครับอ่ะทีนี้พอลงไปแล้ว ติดปัญหาตรงที่ว่าสายไฟเลี้ยงเมนบอร์ดเนี่ยมันเสียบตรงนี้แล้วบังเอิญถ้าเราไม่ถอดพัดลมออกเราจะเสียบไม่ได้นะครับก็ต้องถอดพัดลมออกก่อน ถอดพัดลมออกปุ๊บเราก็เสียบสายไฟเลี้ยงเมนบอร์ดได้เสียบ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ได้นะครับ อันนี้เราจะเสียบ สายไฟเลี้ยง ซี พี ยู สายไฟเลี้ยงเมนบอร์ดเข้าไปก่อนนะครับเพราะว่า supply เนี่ยต้องใส่ปิดท้ายนะครับแล้วก็เสียบสาย Audio Jack ด้านหน้าเคสนะผมสาย front panel นะครับ สาย อาร์ จี บี ข้างล่างเมนบอร์ดตัวนี้จะใส่สาย อาร์ จี บี ได้สองตำแหน่งนะผมตรงนี้หนึ่งตรงนี้หนึ่งนะครับแต่ป๊อกเลือกที่จะใส่ข้างล่างเพราะว่าจะได้เก็บสายได้นะครับแล้วก็สายไฟมันจะได้ไม่ไม่บังทางลมนะครับแล้วก็ เสียบในส่วนของสายไฟพัดลมสองตัวนี้นะครับก็คือ sync เข้าหากันแล้วก็เสียบตรง ซี พี ยู fan อ่าไม่ใช่เสียบตรง Channel Fan จะอยู่ตรงนี้นะครับจะอยู่ข้างหลังเมนบอร์ดโอเค แล้วก็แอปก็ถอดสล็อตเตรียมใส่การ์ดจอเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือ เปิดเครื่องจริงๆพร้อมใช้แล้วล่ะนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาใส่เมนบอร์ดขั้นตอนนี้ ถ่ายให้ดูได้นะครับเพราะว่า มันไม่ได้แบบบังทางมืออะไรขนาดนั้นนะครับ ส่วนสาย เดี๋ยวเราค่อยเก็บอีกทีหนึ่ง ปึ๊บ นี่มันจะใส่ supply แบบนี้ทุกคนนะพวกสายไฟต่างๆเดี๋ยวเราค่อยมามัด วางๆนะครับ supply จะใส่แบบนี้นะโอเค ส่วนน็อต supply ก็ขันปกติเลยนะครับนี่ก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะ อ่ะเดี๋ยวป๊อกขอตัวไปขัน supply ก่อนตอนนี้ป๊อกก็ได้ประกอบ power supply นะครับแล้วก็เก็บสายไฟ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นในลักษณะนี้เลยครับโอเคทีนี้เราก็เอาการ์ดจอจิ๋วของเรานะครับมาเสียบ ได้เลย ใส่ลงไป โอเคเรียบร้อย ทีนี้แล้วก็ เอาฝามาปิดได้เลยนะครับการ์ดจอตัวนี้เราไม่ได้ เสียบสายไฟเลี้ยงนะครับเป็นการ์ดจอ ไม่ได้แบบใช้พลังงานเยอะนะครับ โอเคครับผมคอม ไอ ที เอ็กซ์ ของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ด้านบนก็เป็นหูหิ้วอย่างที่ผมบอกเลยนะครับนี่ มีตะแกรงรอบทิศทางครับผมทั้งด้านบน ด้านหน้าจริงๆก็มีนะครับแต่แอดป๊อกแกะไว้ผมด้านหน้า มองไปก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับเก็บสายไฟ เรียบร้อยนะครับดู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 กระจกเห็นไหม <laughs> พัดลมโอ้ร้อนจนแอดป๊อกต้องถอดด้านด้านข้างครับไม่ใช่ถอดกระดุมนี่ โอเคด้านหลังก็เป็นแบบนี้ อ่ะไหนๆก็ เปิดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมา ปิดฝาหลังปิดพิธีกันเลยนะครับนี่ด้านหลังก็เป็นตะแกรงแบบนี้นะครับ แต่เคสนี้จะมีสองรุ่นนะครับรุ่นมีกระจกอีกฝั่งหนึ่งกับรุ่นที่เป็นตะแกรงนะครับ นะ ปึ๊บด้านหน้า เราจะปิดด้านหน้าด้วย นี่เขาก็จะเว้นบ้าง ไว้พวก ปุ่มต่างๆนี่นะครับอันนี้ โอเคส่วนขาดูดิก็สวยนะดูสีเงินครับ ตัวเคสจะมีให้เลือกสีขาวกับสีดำนะครับลูกค้าเลือกได้นะ โอเคแล้วก็ จะปิดด้านข้างนะครับเดี๋ยวให้ดูภายในกันอีกรอบหนึ่งนี่ครับเห็นไหมงานประกอบ เรียบร้อยนะครับนี่ครับเรียบร้อยพัดลมหมุนได้ปกตินะครับหมุนได้ปกติ บอร์ดตัวนี้จะมีไฟด้วยพัดลมมีไฟนะแต่ถ้าเมนบอร์ดเราซิงไฟไม่ได้พัดลมจะไม่มีไฟนะครับ โอเคแล้วก็ ปิด เรียบร้อยครับผมก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยใครต้องการคอมขนาดเล็กพกพาง่ายประหยัดพื้นที่แนวมินิมอล ITX บอกได้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมกับคอม ITX นะครับขนาดเล็กพกพาได้นะครับเปิดใช้งานเรียบร้อยผมหน้าตาก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ พัดลม ดูดลมเข้าจากด้านหน้าแล้วครับแล้วก็พัดลมตัวล่างนะผมก็ดูดลมจากข้างใต้นะครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ ขนาดเล็กพกพาง่ายมีหูหิ้วนะครับ ขนาดวัดกับมือดูสิอ่ะแปะไว้นี่ครับมือ ไหมนี่อ่ะ ลองมายกดูครับ นี่ครับ ยกได้พกพาได้นะครับ จึ๊บใครสนใจคอมเทรดหุ้น คอมทำงานออฟฟิศนะครับไม่มีพื้นที่ในการตั้งคอม ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับ หรือว่าใครเป็นสายแต่งห้องนะครับแนวมินิมอลอยากได้คอมเล่นเกมขนาดเล็ก adpok ก็มีนะครับ มีทั้งสีขาวแล้วก็สีดำใครสนใจสั่งได้นะครับออกใบกำกับภาษีได้ มีเก็บเงินปลายทาง ไอ้ป๊อกจะให้ดูใกล้ๆ นี่แกะง่ายนะครับ ง่ายแกะง่ายแกะง่าย ฟึบ ใช้มือเดียวแกะให้ดูนี่ครับ หน้าตาแบบนี้ภายในครับผมนี่แบบนี้เลย หรือว่าใครอยากได้เป็นเคสสีขาว power supply สีขาว adpok ก็มีนะครับบอกได้ ครับจะดูดลม เย็นจากข้างใต้ดูดลมเย็นจากข้างหน้าระบายความร้อนภายในนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องการระบายความร้อนเลยนะครับผมระบายความร้อนดีนะครับแล้วก็ดูจากด้านหน้านะครับเดี๋ยวให้ป๊อกจะให้ดูว่าทำไมพัดลมมันเอียงมาทางทางซ้ายนิดนึงครับ นี่ ก็คือ นี่ครับถ้า เอาพัดลมมาชิดอีกมันจะกดสายไฟนะครับ adpok ก็เลยเว้นไว้เนี่ยสาย ยู เอส บี ด้วยนะครับมันจะกด มันจะทำให้สายมันมันหักแต่ผมแล้วมันจะส่งผลไม่ไม่ดีในระยะยาวก็เลย ขยับพัดลมมาหน่อยมันจะได้ไม่กดสายนะครับนี่ ก็จะเป็นแบบนี้อันนี้ถอดให้ดูเลยนะครับนะถอดง่ายผมบริหารจัดการง่ายนะผมกับเคสตัวนี้นี่แบบนี้เลยนะครับผมสำหรับใครที่สนใจสั่งประกอบคอมนะครับทักเพจทักไลน์มาเลยก็ได้โรบิโดลงโปรแกรมลงเกมให้พร้อมใช้ส่งฟรีมีเก็บปลายทางออกใบกำกับภาษีได้นะครับ โอเคครั้งหน้าป๊อกจะมาประกอบคอมอะไรก็ฝากกดไลค์แชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป๊อกด้วยนะครับผมใครที่สนใจสั่งประกอบคอมทักเพจชื่อ adpok จัดสเปคคอมหรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปรายละเอียดใต้คลิปได้เลยผม แอดไซน์ adpok สเปคคอมเหมือนกันนะครับแต่เป็นภาษาอังกฤษครับผมโอเคครับสวัสดีครับ